ฝันว่าอะไร ฝันว่า
พ่อทำอะไรคะ
ไม่ได้ทำอะไร ฝันว่าอะไร
ฝันว่า คือน้าชายจะกลับบ้านแล้วก็ป้าแล้วก็แม่มารับ แล้วทีนี้ น้าชาก็ปวดฉี่แล้วชาก็ไปเข้าห้องน้ำ มั้งแล้วทีนี้ น้าชาก็ออกมาก่อนแม่ แล้วคุณครูผู้ชายก็ไปส่ง แล้ว พอจะถึงรถแล้วอ่ะอาชาก็รอแม่ แล้วคุณครูผู้ชายก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนเป็นผู้ชาย ก็คืออเล็กกับปอปอมาด้วย แล้วคือเห็นเรือหกลำจะเห็นอีกสี่ลำอะไรก็ไม่รู้ นะคะก็วิ่งกลับไปหาแม่กับเพื่อนคนหนึ่งก็คืออเล็ก แล้วอเล็กก็ถืออันที่มันเป็นอะไรนะ ตับซุปอะ อันนั้นอะ ทัพพีไม่ใช่ทัพพีอะที่มันจะเป็นเหมือน
อืม
จอกอะนั่นแหละ มาแล้วทีนี้มันก็จะเป็นเหมือนบ้านร้าง ไม่ใช่บ้านร้างอะมันจะเป็นเหมือนทางเดินไปเลี้ยวอย่างเงี้ย แล้วก็ ทีนี้ ก็ไม่เจอแม่ก็เห็นแต่คนอื่น เห็นผู้ปกครองคนอื่นมา แล้วทีนี้ ก็มันจะมีประตูอีกบานหนึ่งอ่ะ แล้วฉันก็ มันมีแบบไฟฉายเป็นอันนั้นที่เพื่อนถืออ่ะ แล้วฉันก็บอกว่าส่องไป แล้วทีนี้ พอนานๆเดิน เดินไปมาอยู่ และทีนี้อ่ะก็มียายคนนึงนั่งอยู่ แล้วจะว่าจะขอโทรศัพท์ ไปโทรหาแม่ แล้วทีนี้อ่ะ ยายก็บอกว่าไม่ไม่ แต่พอราชาพลิกอีกด้านหนึ่งอ่ะ มันมีแค่เคส แล้วก็โฟมอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อคุณยายขายเคส
และทีนี้พอเปิดประตูอีกบานหนึ่งก็เห็นยีเหลิม
อืม
แล้วก็เห็นคุณครู และก็ ยายเสริม แล้วก็ทุกคนไม่ใช่ทุกคนคนอื่น และทีนี้ ก็ คุณครูก้อยอ่ะ ก็บอกว่าจะไปร้องเพลง แล้วราชาก็จะหยิบ อะไรนะ จะหยิบโทรศัพท์ของยายเหลิมอะมาโทรหา แล้วพอหยิบได้แล้วแม่ก็เดินมาเลย
เออ
เจ้า
เจ็บมันตื่นนอนเลยใช่ไหม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
หันให้
อย่านอนเยอะ
เลย